อ่าแต่พอเป็นปลาหางนกยูงมันดูทำร้ายเราไม่ได้อะ
ยังไงก็ไม่เจ็บอะ
เราก็เลยลองเอามือจุ่มลงไปอุ๊ยพอมันตอดแล้วมันก็ มันก็
มันโอเคอะ
ก็ยืนให้ปลาตอดนิ้วไปอย่างนั้นอะใช่
อืม
ขนาดปลาตอดนิ้วมันสนุกขนาดนี้
แล้วถ้า
เออ
ลองเป็นแขนขึ้นมา
เป็นไหล่ล่ะ
หรือหู
หรือก็บอกไปเลยตรง อดีตชาติเราก็ไปถึงเสร็จเขาก็จะมีขันใบหนึ่งแล้วเขาก็จะหยดเทียนแล้วเขาก็หลับตา
อ่า อ่า
บอกว่าอดีตชาติเนี่ยแนนเคยเป็นพระนางจามเทวี
อืม
ที่เอ่อเคยรักกับเจ้าเมืองทางนครศรีธรรมราช
อุ้ย
อ่าแต่ว่าเราอ่ะเหมือนกับใช้วิธีการสกปรก
อืม
โดยการทำคุณไสยใส่เขาให้เขามารักเรา
อืม
ชาตินี้เราก็เลยต้องเป็นคนที่มีปัญหาทางจิต
อืม ครั้งนั้นคุณก็เกิดอะไรขึ้นกับความคิดของคุณ
เขาบอกว่าถ้าอยากจะแก้กรรมเนี่ยอันดับแรกเลยอาจารย์ขอรดน้ำมนต์ก่อน เดี๋ยวเราจะรดน้ำมนต์กันหน้าบ้าน
อืม
ถ้าสมมติว่าเกิดหนาวสั่นหรืออะไรขึ้นมาแบบให้อยู่เฉยๆนะอย่าอย่าแบบวู่วามนะอะไรเงี้ยก็แบบโอเคได้วิธีการลดของเขาก็คือให้แนนไปนั่งหน้าบ้านแล้วช่วงนั้นเป็นหน้าฝน
อืม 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 อืม
แล้วก็เอาสายยาง แล้วก็ลดอย่างเงี้ยแล้วก็สวดมนต์
เห็นละเห็นเราเป็นต้นบอนไซหรือไง ฮะ
แล้วฝนก็ตก
เดี๋ยว ตกด้วย
พอ ฝนตกรถอยู่ประมาณสิบห้านาทีเข้ามาในห้องแอร์
โอ้
สั่นไหมเมื่อกี้สั่นไหม หนาวไหมเมื่อกี้หนาวไหม
ไม่รู้สั่น
ใครจะไม่หนาว
ไม่รู้สั่นได้ยังไงเนี่ยเพิ่งรดน้ำมาอ่ะ
เพิ่งตากฝนมาแล้วเข้าห้องแอร์
แล้วเข้าห้องแอร์
แอร์แอร์ก็เย็นด้วย
เออ
อุ้ยสั่นได้ยังไงอะ
พอเราเริ่มตั้งคำถามเขาก็เริ่มขึ้นแหละเขาก็เริ่มโกรธว่าคุณอ่ะปักธงตั้งแต่แล้วแล้วคุณไม่เชื่อ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า อุ้ย
อ่า
เออถ้างั้นเราก็แก้ให้ไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออ
ก็
อืม
เขาไม่ค่อยเชื่อ
ขาดกันไป
อืมแล้วหลังจากคราวนั้นคุณรู้สึกยังไงกับการหมู่
มันเหนื่อย
หนาวไหม
หนาวและสั่น
ถ้าเปิดแอร์แรงก็จะหนาวแล้วสั่น
รู้สึกเหนื่อยแล้วก็พอเหมือนช่วงหลังพอทำอังคารคลุมโปงเนี่ยแหละค่ะมันก็จะเจอผู้คนหลากหลายนะอย่างเช่น
อืม
หมอบีทูตสื่อวิญญาณอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็จะมีความค่อยๆหยอดความเป็นความเป็นพุทธที่แท้เข้าไปให้เราแบบมีปัญญาอะไรเงี้ยพอเขาหว่านเมล็ดทางปัญญาไปเราก็เริ่มจะถอนตัวออกจากความงมงายได้มากขึ้น
อื ม ครับ
อืม
แต่ไม่ได้เลิกนะคะเพราะว่าเลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้จริงๆ
แล้วหมอบีเขาแม่นไหม
เอาจริงพี่หอมหมอบีไม่เคยทักอะไรเลยแต่ว่าเท่าที่แนนสังเกตนะคือคนไหนที่เขาทักคือเตรียมมีเรื่องวิบัติได้เลยอ่ะมันแปลว่ามันมันรุนแรงแล้วอ่ะเขาเลยตัดสินใจทัก
ข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
keyword อันนี้ปลาหางนกยุง
อะไรอะไร
เออ
เขาบอกว่าคุณเนี่ยตอนเด็กชอบให้ปลาหางนกยุงปลามันตอดมือคุณเหรอ
คือแนนเนี่ยเป็นเด็ก Gen Y ตอนปลาย
อืม
ซึ่งสมัยที่เราเด็กๆอ่ะมันจะไม่ได้มีโซเชียลมีเดียไม่ได้มี TikTok อะไรให้เราเล่นใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
มันโคตรเบื่อเลยมันไม่มีอะไรทำยิ่งโดยเฉพาะเวลาปิดเทอมอ่ะ
อ่า
เราจะทำอะไรนอกจากเออก็เลี้ยงหลานแล้วก็ดูทีวีอะไรเงี้ย
อ่า
คราวนี้ตอนเย็นๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราควรจะออกนอกบ้านไปเล่นแล้วที่บ้านอีก็จะมีเหมือนบ่อบ่อบัวแล้วเขาจะเลี้ยงปลาหางนกยูงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คือปกตินายเป็นคนที่กลัวสัตว์ทุกชนิดเลยเพราะว่าเคยไปยืนเฉยๆรอรัดหน้าแล้วหมามันมาเลียมือ
อืม อืม
แล้วเราตกใจแล้วพี่เขยมาหลอกว่าไอหมาตัวนั้นเป็นบ้า
อืม
แล้วเดี๋ยวเราต้องเป็นบ้าด้วยเพราะมันเลียมือเรา
เออ
ก็เลยกลัวสัตว์ตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแต่พอ
แต่มันก็เป็นจริงๆนะ
เออแต่พอเป็น <laughs> ฮะ
เขาหายแล้วเออไอ้นี่ไม่ใช่บ้ามาถึงตอนนี้
เออเออ
อ่าแต่พอเป็นปลาหางนกยูงมันดูทำร้ายเราไม่ได้อะ
ยังไงก็ไม่เจ็บอะ
เราก็เลยลองเอามือจุ่มลงไปอุ๊ยพอมันตอดแล้วมันก็ มันก็
มันโอเคอะ
ก็ยืนให้ปลาตอดนิ้วไปอย่างนั้นอะใช่
อืม
ขนาดปลาตอดนิ้วมันสนุกขนาดนี้
แล้วถ้า
เออ
ลองเป็นแขนขึ้นมา
เป็นไรล่ะ
หรือหู
หรือก็บอกมาเลยตรงๆพูดไปเลย